สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีและก็ง่ายอีกเช่นเคยนะคะง่ายมากๆเลยนะคะในครีมสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะเข้ามาแล้วก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้วิตามินอ ีในส่วนของวิตามินอ ีเราจะใช้หนึ่งเม็ดนะคะสรรพคุณของวิตามินอ ีก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะเราจะใช้ หนึ่งถึงสอง แคปซูลแคปซูลนะคะแล้วแต่ใครจะทำมากทำน้อยนะคะน้ำมันมะกอกนะคะในส่วนของน้ำมันมะกอกเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยสมานแผลช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายไวนะคะเขาจะเป็นน้ำมันที่ซึมเร็วนะคะในส่วนของน้ำมันมะกอกใครไม่มีก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันอะโวคาโดหรือน้ำมันตัวไหนที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะเราสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะเราจะใช้น้ำมันมะกอกอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้ากระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะครีมสูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะเก็บในตู้เย็นได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยนะคะครีมเขาจะเนียนสวยออกสีเหลืองๆอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะครีมเขาจะเนื้อของเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะเหลืองอ่อนๆนะคะก็จะให้ความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะครีมสูตรนี้นะคะหลังจากที่เราใช้ไปแล้วเราทาไปแล้วตื่นมาเราจะสัมผัสได้เลยนะคะว่าผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะจากคนที่ผิวแห้งๆคนไหนที่ผิวแห้งผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะลองมาใช้สูตรนี้ดูนะคะตื่นเช้ามาจะเห็นความแตกต่างเลยนะคะว่าผิวของเราช่วงนี้ช่วงนี้จะเห็นความแตกต่างมากๆเลยนะคะก็จะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะก็จะไม่แห้งไม่ลอกไม่แตกเป็นขุยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ